สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูการทำแคบหมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะคมพันก็มาทำให้กับ FC ได้ดูอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 165 นะคะสำหรับการทำแคบหมูค่ะ คุมพันจะทำแคบหมูจากหมูสามชั้นนะคะ ซื้อหมูสามชั้นมาจากตลาดแล้วก็มาล้างน้ำส้มสายชูให้สะอาด ล้างน้ำเกลือให้สะอาด เสร็จเรียบร้อยก็มาแร่ในส่วนที่เป็นหนังและมัน หนังติดมันเนี่ยจะนำมาทำเป็นแคบหมู ส่วนเนื้อนะคะ เนื้อก็จะแยกไปทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนของการทำแคบหมู หมู1 กิโลกรัมจะใส่น้ำดื่มสะอาด 700 มิลลิลิตรนะคะ ใส่เกลือ 1 ช้อนชา ใส่น้ำส้มสายชู 100 มิลลิลิตรค่ะ ในช่วงนี้คุณครูพันธุ์กำลังต้มนะคะกำลังต้มอยู่ ต้มนี้เราอาจจะคนหรือไม่คนก็ได้นะคะ ต้มให้หมูสุกจนน้ำแห้งนะก็จะมีน้ำมันออกมานะคะ นี่ค่ะ ฟองนี้ก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับน้ำค่ะนี่ค่ะ คุมพันต้มไปได้สักพักแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะคนไปด้วยนี่ค่ะ เป็นหนังติดมันนะคะ ส่วนที่เรามาทำแคบหมูเลยค่ะ เป็นหนังติดมัน ช่วงนี้เราสามารถที่จะใช้ไฟแรงได้เลยค่ะนี่ค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลย คุณครูพันธุ์จะไม่ทำเยอะนะคะทำครั้งละ1 กิโลนะคะให้ FC ดูตามอัตราส่วนที่ครูพันธุ์ได้นำเรียนไปนะคะ ท่านใดที่ต้องการที่จะทำเยอะๆนะคะ ก็เพิ่มปริมาณหมูนะเพิ่มปริมาณหมูแล้วก็เพิ่มปริมาณเกลือน้ำส้มสายชูนะเพิ่มตามอัตราส่วนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มก่อนนะคะ ต้มจนน้ำแห้งอะค่ะ นี่ค่ะ หนังหมูสวยเลยค่ะ วันนี้ซื้อหนังหมูมาจากแมคโครแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ไปตลาดไปส่งคุณพ่อที่โรงพยาบาล ตอนนี้คุณสมฤทธิ์กำลังไปรับคุณพ่อค่ะ นี่ค่ะกำลังไปรับคุณพ่อจากโรงพยาบาลคุมพันก็เฝ้าคุณแม่ แล้วก็ทำคลิปแคบหมูรอค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องนี่ค่ะกำลังต้มฟดลวงลวงลวงอยู่เลยค่ะ ก็จะต้มไปเรื่อยๆ จนน้ำแห้งน้ำแห้งก็มันหมูก็จะออกมาค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ ที่ชัยภูมิอากาศร้อนมาก30กว่าองศาค่ะ แต่ตอนเช้าก็มีน้ำหมอกลงตาม น้ำหมอกลงเยอะค่ะ น้ำหมอกลงเยอะก็เลยร้อน ตอนกลางวันในแดดร้อนมากเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ กลับจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนี่ค่ะนี่ค่ะ จากข้างล่างขึ้นมาด้านบน ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ทำงานประสบความสำเร็จ สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ ทุกงานทุกอาชีพ ที่เป็นอาชีพสุจริตก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะคมพันธ์ก็รักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยนะคะ สำหรับ FC ที่ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในการทำงานเช่นกันนะคะ ทุกงานทุกอาชีพนะที่ถือว่าที่สุจริตนะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะพี่น้องสู้ๆด้วยค่ะเด้อสู้ๆ อย่าท้อ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะต้องผ่านความยากลำบาก เราทำงานมาเหน็ดเหนื่อยเราพักผ่อนเดี๋ยวเราก็จะหายเหนื่อยหายเพลีย กว่าจะหาเงินได้สักบาทนี่ก็โอ้เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยยากลำบากมากเลยค่ะแต่ก็ ต้องอดทนไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ต้องผ่านความยากลำบากล้มลุกคลุกคลานทุกอย่างแหละค่ะพี่น้อง อดทนเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ครูพันธ์ก็อยู่หน้าเตาก็ร้อนเหมือนกันค่ะ อากาศร้อนเหงื่อไหลไคลย้อยแล้ว อาทิตย์ที่แล้วก็ยังหนาวอยู่เลยค่ะ อยู่หน้าเตาอบอุ่นดี แต่มาสัปดาห์นี้โอ้โห ร้อนค่ะ เหงื่อไหลเลยค่ะ แต่ก็ต้องสู้ต้องอดทนค่ะ เพราะเราก็จะต้องทำต่อเนื่องไปให้ FC ดูทุกวันค่ะ เดินหน้าไปเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่คลิปที่1ตอนนี้ก็ถึงคลิปสำหรับแคบหมูก็ถึงคลิปที่165แล้วค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้ถึง EP ที่165ค่ะ ค่ะสำหรับ FC ที่ติดตามดูคลิปโคมพันนะท่านจะทราบนะว่าวันนี้คือ165แล้วค่ะ EP ที่165เริ่มจาก EP แรกๆเลยค่ะ ที่คมพันทำแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ก็ ทั้งน้ำมันกระเด็นกระดอนแตก ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ประสบความสำเร็จ ทีนี้เราก็มาลองผิดลองถูก มา เรียนรู้ด้วยตนเองค่ะครูพันธ์ก็เรียนรู้ด้วยตนเองลองดูว่าเอ๊ะ มันมีปัญหาตรงส่วนนี้เราจะแก้ไขแบบนี้ได้ไหมอะไรเนี่ยค่ะ จนได้เป็น best practice เป็นนวัตกรรม การทำแคบหมูของครูพันธ์นี่ค่ะ เป็นนวัตกรรม ทำโดยใช้เวลาประมาณ30ไม่เกิน39นาทีนะคะ ไม่เกิน39นาที ก็ได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ให้ FC ดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ค่ะ เคี่ยวไป ต่อไปเขาก็จะ น้ำมันก็จะออกมานะตอนนี้กำลังใกล้จะแห้งแล้วค่ะ น้ำใกล้จะแห้งแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ พอน้ำแห้งน้ำมันก็จะออกมา สำหรับ FC ที่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะสามารถที่จะเข้าไปดูคลิป ช่องครูพันธ์ได้นะคะอย่าง ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่คลิปการสอน อ่านและเขียนสระ อ่านและเขียนคำที่ผสมสระเสียงสั้นสระเสียงยาว สระเปลี่ยนรูปสระลดรูป คำที่มีอักษรนำคำที่มี อักษรควบกล้ำนะคะ คำที่มีตัวการันคำที่มีโรหันค่ะ ครูพันลงในคลิปเรียบร้อยนะคะพร้อมทั้งบทอาขยาน สนอสารอ่านทำนองสนอสืบคันลองท่องจำบทอาขยานค่ะ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมไปติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำมันเริ่มออกแล้ว น้ำมันเริ่มออกแล้ว น้ำมันออกเยอะแล้วค่ะพี่น้องเลยค่ะ ใสติ้งเลยค่ะนี่ น้ำมันจะใสมากเลยค่ะน้ำมันหมูเลยค่ะพี่น้องใสใสพอแล้วนะ โอ้ น้ำมันหมูเนี่ยเราสามารถที่จะนำเก็บไว้ไปทำกับข้าว อร่อยมากเลยค่ะ การทำแคบหมูครูพันธุ์เนี่ยจะได้ประโยชน์3อย่างจะได้ผลผลิต3อย่างนะคะ ที่ได้แคบหมูไว้กินพี่น้องเราก็ได้ หมูแดดเดียว แล้วก็จะได้อะไรได้น้ำมันค่ะได้น้ำมันหมู ไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะแซ่บแซ่บ หอมเลยค่ะน้ำมันหมูก็ได้ หอมหอมค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะครูพันธุ์ก็เกษียณอายุราชการแล้วด้วยค่ะเด้อ ตั้งแต่วันที่30กันยายนพุทธศักราช2567ค่ะเกษียณอายุราชการก็มาอยู่บ้านแล้วก็ ทำคลิปของคลิปช่องครูพันธุ์อย่างต่อเนื่องนะคะ บ้านครูพันธุ์ก็อยู่ชัยภูมินะคะเด้อมี FC ที่อยู่ชัยภูมิก็หลายคนนะคะที่ ทักเข้ามาหาครูพันธุ์แล้วก็มาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ท่านไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะก็ต้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะพี่น้อง แล้วก็ท่านที่ไปทำงานที่กรุงเทพที่ต่างจังหวัด ทุกท่านเลยนะคะหรือว่าที่ต่างประเทศก็ขอให้ท่าน ประสบความสำเร็จด้วยค่ะเด้อ ร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย ไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองต่าง อำเภอต่างจังหวัดก็ขอให้ ร่ำร่ำรวยๆเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะคะสำหรับ FC ทุกท่าน สำหรับช่องภูมิพันธ์นะคะ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ การสอนภาษาไทยด้วยค่ะพี่น้อง เทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน3 เดือนค่ะ ครูพันธ์ก็จะถ่ายทอดลงในคลิปครูพันธ์นี่เลยค่ะ อาจจะเล่าประสบการณ์บอกเทคนิควิธีการสอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ครูพันธ์ก็เกษียณแล้วนะคะครูพันธ์ก็ไม่ได้ประจำสอนอยู่ที่โรงเรียน เพราะนั้นก็จะขออนุญาตสอดแทรกลงในคลิปช่องภูมิพันธ์ตุลากันนี่ค่ะ บางคลิปก็จะมีบทอาขยาน นะก็ สำหรับ FC ที่เป็นข้าราชการครูหรือไม่เป็นก็สามารถที่จะฟังได้เลยนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลิน เป็นการพักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็การจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นค่ะคุณพ่อภูมิพันธ์ตุลากัน ตอนนี้คุณพ่ออยู่โรงพยาบาลนะคะ คุณสำลิดกำลังไปรับอยู่ยังไม่มาเลยค่ะ ตอนนี้คุณหมอนัดออกจากโรงพยาบาลบ่าย 3 โมงครึ่ง บ่าย 3 โมง 15 นาทีค่ะ แต่นี้ยังเดินทางมาไม่ถึง คุณสำลิดไปรับคุณพ่ออยู่ค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆน้ำมันก็ออกมาเยอะ นี่ค่ะ แล้วก็จะ สอดแทรกเกี่ยวกับความ กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะ การเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พ่อแม่กินหาข้าวหาน้ำ ให้พ่อแม่กินนะคะพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอค่ะพี่น้อง ดูแลคุณพ่อคุณแม่ สอดแทรกในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาต่อครูบาอาจารย์ ต่อผู้มีพระคุณค่ะ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ แล้วก็การทำคุณงามความดี มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ความเมตตากรุณาต่อสัตว์ เลี้ยงดูลูกแมว นี่ค่ะ อยู่ในช่องภูมิพันธ์นี่ค่ะ เพราะว่าภูมิพันธ์ก็เลี้ยงแมวค่ะ ก็ FC หลายท่านนะคะที่ชอบน้องแมวก็ท่านก็บอกให้ครูอำพันธ์อัปเดตทุกวัน ครูอำพันธ์ก็จัดให้เลยค่ะ ตามคำขอเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ทำบุญตักบาตรตอนเช้าให้ได้บุญกุศลนำกันเด้อค่ะเด้อ ผลบุญกุศลที่ครูพันธ์ได้ทำบุญตักบาตรแต่ละวันก็ขอให้ส่งผลต่อ FC ทุกท่านด้วยนะคะส่งผลต่อ FC ทุกท่าน ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ให้พบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากความทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวง เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านปลอดภัยโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆเลยค่ะ FC ทุกท่าน ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตาม มาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ดูไปพักผ่อนไปด้วยค่ะ FC บางท่านนอนดูคลิปครูพันธุ์ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจ ถือว่ามีคุณค่ายิ่งนะคะสำหรับครูพันธุ์ ก็ สำหรับข้อคิดเห็นความคิดเห็นต่างๆครูพันธุ์ก็น้อมรับไว้นะคะเพื่อพัฒนาปรับปรุงช่อง ครูพันธุ์ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำช่อง YouTube นะคะให้เกิดประโยชน์ กับทุกกลุ่มงานทุกกลุ่มอาชีพนะคะก็ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ก็เพื่อความเพลิดเพลินเพื่อ จะได้เพิ่มเนื้อหาสาระเล็กๆน้อยๆในช่องครูพันธุ์เนี่ยค่ะจะได้เกิดประโยชน์กับ FC ทุกท่านนะคะครูพันธุ์ก็ภาคภูมิใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ ได้ช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือชุมชนได้ ช่วยเหลือ FC ทุกท่านนะคะ ครูพันธุ์ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะพอแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ทีนี้ก็จะแช่น้ำมันไว้นะคะ แช่ไว้ประมาณ10 นาทีนะคะนี่ค่ะน้ำมันดูเฟื่องพี่น้องเบื้อง น้ำมันได้หลายหลายค่ะใส่กิ้งเลยค่ะนี่ค่ะเทลง เทลงเทลงเทลงแช่ไว้ก่อน แช่ไว้ประมาณ10 นาทีค่ะ กุมพันจะแช่ไว้10 นาทีนี่ค่ะ โอ้ จะแช่ไว้ประมาณ10 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะกุมพันกำลังแช่ไว้นี่ค่ะ แช่ในน้ำมันที่เราทอดนี่แหละ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะเดี๋ยวเรา มาดูการทอดรอบสองกันนะคะ ตอนนี้กุมพันก็ขอแช่ไว้ก่อนสัก10 นาทีค่ะนี่ค่ะ แช่ไว้10 นาทีเดี๋ยวมาดูกันทอดรอบสองกันค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะปึ๊บนี่ค่ะ แล้วก็เบาไฟลงด้วยค่ะ ไฟร้อนเกินไปก็จะไหม้ก่อน เป็นการทอดแคบหมูรอบที่สองนะคะ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ โอ้ฟูดีพี่น้อง ทั้งกรอบทั้งฟูเลยค่ะ ปึ๊บ ทอดประมาณ3 นาทีค่ะ ทอดนานกว่านี้เดี๋ยวจะไหม้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอแล้วค่ะปิดไฟค่ะ ขึ้นเลยค่ะ พี่น้องตอนนี้กำลังสลัดอยู่ เสร็จแล้วค่ะ แคบหมูคมพันค่ะ EP ที่165ค่ะพี่น้องกรอบกรอบค่ะ ทั้งกรอบทั้งฟูค่ะ เดี๋ยวคมพันจะจัดใส่จานให้ดูนะคะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง งามงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แคบหมูคมพันนี่ค่ะ ทั้งกรอบทั้งฟูอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันด้วยค่ะพี่น้องเด้อ EP ที่165ค่ะ อร่อยอร่อยกรอบกรอบค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวคมพันเคี้ยวให้ฟังนะคะ กรอบมากเลยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ทั้งกรอบทั้งฟูค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ